สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศช่วงหัวค่ำนะครับผมตะวันกำลังตกดินครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาปลูกลำไยนะครับจากกิ่งตอนนะครับ กิ่งที่ผมตอนมาเองนะครับผม ก็จะ ชำลงดินเลยนะครับผมเป็นการลด ขั้นตอนของการ ชำเลี้ยงรากนะครับในถุงเพาะ ก็จะซอยประหยัดเรื่องน้ำนะครับเราปลูกลงดินเลยเขาก็ จะ เลี้ยงรากให้เขาโตได้ไวขึ้นนะครับผม เหมือนที่เคยชำ ต้นนี้นะครับผม เห็นผลในส่วนของหลายๆกิ่งนะครับที่ปลูกแบบบ่ต้อง ชำลงถุงกะ ได้ผลติดดีเหมือนกันนะครับผมก็จะมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับผมสำหรับหลุมปลูกนะครับผมได้เตรียมแบบประณีตนะครับประณีตจังใดก็คือผมถากวัชพืชถางวัชพืชนะครับ เศษกิ่งไม้ใบหญ้านะครับเอาลงในหลุมแล้วก็ฝังกลบไว้นะครับประมาณ1เดือนครับผม ตอนนี้ดินก็ ย่อยสลายดีแล้วนะครับผมวัชพืชย่อยสลายแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มในส่วนของแกบนะครับแกบเก่า ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ ครับ เดี๋ยว คลุกเข้าพรวนให้เข้ากันอีกเทื่อนึงครับ
เขาลุ่มเพิ่นติ เฮ้ยเขาลุ่มเพิ่นกาดำเองไปอยู่ในป่า
ครับพี่น้องครับรากเต็มเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ลงปลูกเลยนะครับรากต้นนั้นนะครับตอกให้แน่นนะครับผมแล้วก็ มัดให้แน่นนะครับ ยุงเยอะมากเลย ยุง ครับผม รดน้ำให้ชุ่มนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนเดิมครับผม ครับ ใส่ตามต้องการเลยนะครับ ประมาณ1แก้ว ประมาณ1แก้วนะครับ ครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การปลูกลำไยนะครับ จากกิ่งตอนโดยไม่ต้องชำนะครับผม ลดขั้นตอนในการเพาะชำลงไปนะครับผม เวลารดน้ำก็ รากเขานะครับ ก็จะ ติดเร็วขึ้นนะครับผม มันรดน้ำทุกวันนะครับผม ตอนเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม เริ่มมืดแล้วนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ